สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel ครับดิจิเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม อาถรรพ์แห่ง Arkham The Card Game อาถรรพ์แห่ง Arkham The Card Game เกมนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ กับ Tower Tactic Game นะครับ ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเกมนี้นะครับผมเอาเกมนี้มาแปลไทยให้ทุกคนได้เล่นกันอินกับเนื้อเรื่องครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ community ในไทยและต่างประเทศครับเหนียวแน่นมากๆเพราะมีคนเล่นเกมนี้เยอะมากครับ แต่ละคนเนี่ยพร้อมกันจัด deck ครับ ที่จะเข้าไปตะลุยในเนื้อเรื่องสุดลึกลับนะครับผมในจักรวาลแห่ง Lovecraft แห่งนี้นะครับกับเกมนี้เลยนะครับเพราะที่เกมนี้เนี่ยมันกล่องนี้นะจะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่มี สาม ตอนครับก็จะเป็นเหมือนตอนใหญ่ๆตอนนึงเลย แต่ว่าแบ่งเป็นตอนย่อย สาม ตอนเนาะก็เล่นรวดเดียวก็จะได้ซึมซับเนื้อเรื่องกล่องนี้ครับและก็ที่สำคัญแน่นอนครับคือทาง Tower Tactics เนี่ยก็ประกาศมาแล้วครับว่าตัวเสริมมาแน่นอนครับใครที่เล่นเนื้อเรื่องนี้จบแล้วนะครับผมตัวเสริมมีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงไปตะลุยเนื้อเรื่องต่อได้แต่ครับแค่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเดียวครับโหเผลอๆเล่นสองวันอะนะสองวันคือแล้วแต่ว่าเล่นจำนวนกี่คนด้วยล่าสุดผมเล่นสี่คนเนาะกับกล่องนี้เลยนะครับแค่ตอนแรกเนี่ยก็ล่อไปแบบ สามชั่วโมงครึ่งและอะไรประมาณนี้เนาะอ่าถ้าสามตอนยิ่งตอนหลังๆตอนสองเนี่ยโหเนื้อเรื่องมันยาวเลยครับแล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะขึ้นอีกนะครับผมก็ เดี๋ยวเกมนี้คลิปนี้นะครับผมจะไม่ spoil แล้วกันนะครับแต่จะพูดถึงความรู้สึกที่ได้เล่นเนาะแล้วก็วิธีการเล่นครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะกระโดดลงมาเล่นเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องอ่านคู่มือให้วุ่นวายใจเพราะเกมนี้เล่นไม่ยากเลยครับขอแค่คุณอ่านการ์ดได้ก็พอและมันเป็นภาษาไทยแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าอาถรรพ์แห่งอาร์เคมครับน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม มาดูการ set up รวมๆกันดีกว่านะครับก็จริงในคู่มือเนี่ยก็อธิบายไว้อย่างชัดเจนเป็นภาษาไทยนะครับดูคู่มือก็จะรวดเร็วกว่านะผมขอตัดการ set up แบบละเอียดไปแล้วกันนะครับคือที่หลักๆแล้วอ่ะก็จะมีการ์ดเนื้อเรื่องของมันนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นสองกองนี้นะครับให้เรามาประกบเป็นหนังสือรูปแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนวิธีในการชนะเกมนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าก่อนที่จะเล่นเนี่ยเราก็จะต้องมาอ่านอารัมภบทเนาะว่าแบบว่าเนื้อเรื่องแรกเนี่ยเรามาทำอะไรนะที่แห่งนี้นะครับนี่มันก็จะมีคู่มือที่ชื่อว่าคู่มือเนื้อเรื่องนะครับนี่เราก็จะ เปิดมาบันทึกเนื้อเรื่องนี่หรืออ่านตั้งแต่แรกเลยก็ได้ครับเพื่อความอินเพราะเกมนี้เป็นเกมเล่นกันเนื้อเรื่องวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายนเมืองอาร์คัมรัฐแมสซาชูเซตส์ฤดูร้อนที่ยาวนานและผิดปกติได้จบลงเริ่มมีสัญญาณของฤดูใบไม้ร่วงให้เห็นกันบ้างแล้วแค่ไอร้อนยังอุ่นอยู่ดาวเมืองดูดูจุดๆโอ้โหคือแบบอินจัดเลยนะครับว่าเราได้รู้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะครับแล้วเสร็จแล้วครับก่อนเริ่มเนื้อเรื่องแรกก็จะมีแบบบันทึกเนื้อเรื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับและตอนที่หนึ่งคือการรวมตัวอ่ะอันนี้ไม่ใช่อะไรอันนี้บอกวิธีการใช้คู่มือเนื้อเรื่องนะครับการรวมตัวนี่ก่อนเริ่มตอนที่หนึ่งเลยอ่านตรงนี้ก่อนเลยนะครับคุณและผู้พ้องนักสืบได้ตามสืบเหตุการณ์แปลกประหลาดทั้งหลายที่เกิดขึ้นในบ้านคุณที่เมืองอาร์คัมรัฐแมสซาชูเซตส์เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมาชาวเมืองบางส่วนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและถูกพบอีกครั้ง ในป่าด้วยสภาพที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นัก บ้างถูกชำแหละจนเละบ้างมีร่องรอยการถูกกัดกิน ตำรวจและนักข่าวหนังสือพิมพ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่าแน่นอน พวกคุณไม่คิดเช่นนั้น เชื่อว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น และพวกพ้องนักสืบได้นัดรวมตัวกันที่บ้านของหัวหน้านักสืบเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสุดแปลกประหลาดนี้อ่าแล้วเราก็จัดเตรียมเกมไปอะไรเนี่ยมันก็จะมีวิธีการ set up บอกอยู่ เพิ่มเติมด้วยในแต่ละเนื้อเรื่องนะครับผม ก่อนอื่นเราเป็นใครเนี่ยเราก็สามารถที่จะพลิกดูด้านหลังของการ์ดได้นะครับ โอ้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ตอนภาษาอังกฤษผมอ่านแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาใช้แบบคำศัพท์แบบนิยายปรัมปรานิดนึงเนาะมันแบบเป็นคำศัพท์ที่เราไม่ได้เจอแบบ ในชีวิตประจำวันอะนะกล้องอาจจะไม่โฟกัสหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆให้ฟังสคิดไม่ได้อยากเป็นอาชญากร แต่บางครั้งก็ต้องทำเรื่องที่ถูกต้อง ก็ไม่ได้ทำถูกกฎหมายเสมอไปตำรวจไม่สนใจว่าสคิดต้องการเงินไปเพื่อ ที่แม่ของเขาจะได้รับการผ่าตัดสุดท้ายแม่ของเขาก็เสียชีวิตจากการล้มป่วยไปในปีที่สองของการติดคุกของสคิดนะนี่น่าจะเป็นแบบอดีตนักโทษนะนี่เขียนบอกเลยสคิดครับเป็นอดีตนักโทษเนาะ เพื่อนร่วมห้องของเขาเบรดอออลินมักพูดเสมอว่าสิ่งที่เลวร้ายกว่าความตายซ่อนอยู่ เขามักบ่นพึมพำในยามเย็นของทุกวันเกี่ยวกับเทพโบราณ และเล่าเรื่องราวของการผจญภัยสุดพิลึกในความฝันให้สคิดฟัง สคิดไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรมากมายจนกระทั่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึกครั้งหนึ่งและเพราะว่าเพื่อนร่วมห้อง ที่ขังมีไฟลุกท่วมตัวเมื่อสคิดถูกปล่อยมาเขาจึงกลับมาที่อาร์แคมเพื่อมาหาคำตอบนะเหมือนว่าเขาได้เบาะแสมาจากเพื่อนร่วมคุกของเขานั่นแหละนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้นะสคิดก็เลยมาร่วมกับกลุ่มนักสืบความจริงตัวนี้คือตัวเอกของเรื่องนะครับเพราะเขาเป็นนักสืบเลยนะคือเขาพยายามผมก็อ่านในเรื่องเนาะเขาแบบว่าเป็นนักสืบที่พยายามไขคดีที่แบบว่าเฮ้ยมันทำตามตำราไม่ได้แล้วว่ะเราก็เลยต้องรวบรวมกลุ่มคนที่แบบไม่ใช่คนแบบทำตามกฎหมายอะเนาะเออทำตามตำราไม่ได้มันจะคดีที่แบบลี้ลับอะไรเงี้ยก็แบบก็มีสคิดเนาะอันนี้ก็มีคนหนึ่งอันนี้เป็นแบบแม่มดอ่าเรียกว่าอย่างนี้ว่าเป็นแบบคนใช้เวทมนต์ที่เรียกว่าชาติก่อนก็เป็นแม่มดครับแต่พอเกิดมาใหม่แล้วเนี่ยเขาก็ยังคงมีเวทมนต์ติดตัวอะไรอย่างงี้เนาะอ่าอ่านี่ก็คือเรื่องคร่าวๆที่ทำให้เราอินไปได้นะครับผมอ่าต่อไปมาดูวิธีเล่นหรือวิธีจัด deck ก่อนแล้วกันเกมนี้เป็นอ่า deck construct นะครับหมายความว่าเราต้องจัด deck ก่อนเพื่อที่จะมาเล่นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อกล่องนี้เลยเนี่ยเขาจัด deck มาให้เรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องจัดเพิ่มเลยสามารถเล่น deck นั้นๆได้เลยเพราะมันจะอินกับเนื้อเรื่องของตัวละครด้วยหรือถ้าคุณอยากจัด deck คุณอยากให้เก่งเฉพาะด้านนู่นนั่นเนาะพลิกด้านหลังครับจะมีบอกอย่างเช่นอ่าอาจจะไม่โฟกัสโทษทีนะอ่า deck เนี่ยมีสามสิบใบอันนี้จะไม่รวมการ์ดจุดอ่อนด้วยเพราะมันจะบอกเลยว่าไปดูคู่มือมันจะบอกอยู่นะว่าต้องใช้การ์ดจุดอ่อนอะไรเพิ่มเติมเข้าไปเนาะอ่าแต่ว่าการ์ดที่สามารถใส่ได้ครับคือการ์ดผู้มีเล่ห์กลและการ์ดผู้พิทักษ์อ่าจะเป็นการ์ดที่เป็นสัญลักษณ์นี้และสัญลักษณ์นี้เท่านั้นนะครับผมอ่าแล้วก็จะบอกด้วยว่าใช้ระดับอะไรได้บ้างอ่าศูนย์ถึงห้าอันนี้ได้ศูนย์ถึงสองก็คือเป็นคนที่ใช้แบบเล่ห์กลเก่งนะแบบ เขาเป็นนักโทษเนี่ยเขาก็ต้องแบบโกหกปิ้นป้อนเก่งอะไรเงี้ยมั้งนะครับแต่ก็แบบมีความแบบว่าช่วยเหลือแบบสายบู๊ด้วยนะครับผู้พิทักษ์นะครับแบบว่าศูนย์ถึงสองแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่ส่วนการ์ดทั่วไปใส่ได้หมดเลยศูนย์ถึงห้านะครับซึ่งการ์ดเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์เนี่ยการ์ดทั่วไปก็จะไม่มีสัญลักษณ์อะไรส่วนการ์ดที่เป็นอะไรเห็นไหมฉวยโอกาสเนี่ยครับก็คือเป็นการ์ดแบบเล่ห์กลนะครับสัญลักษณ์นี้ผู้พิทักษ์จะเป็นการ์ดสีฟ้าครับ อ่าก็เนี่ยผู้พิทักษ์นะครับถือปืนได้อะไรอย่างงี้เนาะอ่าการ์ดทั่วไปก็จะไม่มีสีนะครับเหมือนในมีดก็คือทุกคนก็สามารถที่จะติดอาวุธใส่มีดได้นะอ่าเราก็เตรียมไว้นะครับแล้วก็การ์ดแต่ละใบเนี่ยสามารถซ้ำได้มากสุดสองใบเท่านั้นนะครับซ้ำมากกว่านี้ไม่ได้ เราก็จะเลือกว่าใครจะเป็นหัวหน้าทีมนะครับอ่าสมมติเล่นอันนี้เล่นสามคนแล้วผมให้สคิดที่ผมเล่นเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมแล้วกันนะครับเริ่มมาครับเราก็จะได้จั่วการ์ดห้าใบอ่าแล้วก็จะได้ resource มาจำนวนหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็ลองไปดูในคู่มือถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะสาม <laughs> สามหรือห้าวะห้ามั้งอ่าเอามาห้าก็ได้เอามาห้าก็ได้อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะโทษทีโทษที โอเค อ่ะเรียบร้อยครับแต่เรามาดูวิธีเล่นคร่าวๆกันเนาะอ่าก็ เกมนี้จะแบ่ง phase เป็นสี่ phase นะครับซึ่งในการ์ด reference เนี่ยก็บอกชัดเจนนะครับจะมีช่วง Mythos ช่วงสืบสวนช่วงศัตรูและช่วงเตรียมตัวเรามาเริ่มที่ช่วงสืบสวนกันดีกว่าเพราะช่วง Mythos มันจะข้ามมาในรอบแรกรอบแรกไม่ต้องเล่นนะครับช่วงสืบสวนครับแต่ละคนจะทำได้สาม action ครับ action มีอะไรบ้างอีกด้านหนึ่งบอกอยู่เลยนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบนับเป็นหนึ่ง action จั่วการ์ดง่ายๆมากก็แค่จั่วมานะครับการ์ดเต็มได้แปดนะถ้าจบ turn เกินแปดก็ทิ้งให้เหลือแปดนะครับ action ต่อไปที่สามารถทำได้ครับคือสามารถเอาทรัพยากรหนึ่งหน่วยได้นะครับก็คือทรัพยากรเนี้ยหยิบมาเพิ่มได้เพราะทรัพยากรเนี่ยมันใช้ในการเล่นการ์ดอย่างเช่นเล่นการ์ดไปเนี้ยต้องจ่ายห้าอันนะเล่นนี้จ่ายสองอันนะครับทรัพยากรก็หยิบมาได้ไม่จำกัดนะครับผมแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องใช้เยอะเลยไม่ต้องห่วง ต่อไปนะครับใช้ความเล่นการ์ดเหตุการณ์ได้นะครับก็คือเล่นการ์ดแหละเล่นการ์ดจากบนมือนะครับเวลาเล่นแล้วแต่นะครับบางใบเนี่ยก็ไม่มีค่าอะไรเงี้ยเราก็เล่นได้ฟรีเลยพอเล่นปุ๊บก็มาอ่านดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็เล่นได้ฟรีเช่นเดียวกันแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอันนี้ถ้าเล่นครับมีเลขสองเนี่ยหมายความว่าเราต้องใช้ resource ครับสองอันอ่าเหมือนจ่าย mana เล่นการ์ดอะไรอย่างเงี้ยอ่า พูดภาษาการ์ดเกมนะครับอ่าแล้วถ้าเป็นการ์ดที่แบบสวมใส่ครับมันจะค้างไว้อยู่เลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปมือมือมันจะมีรูปมือด้วยคนเรามีสองมือนะเพราะฉะนั้นถือของได้สองชิ้นหรือของบางชิ้นเนี่ยมันใช้เป็นรูปสองมือเลยแบบว่าถ้าเราถือนั้นถืออันอื่นไม่ได้ถ้าลงอันอื่นมาก็ต้องทิ้งให้แบบพอดีมือเราเนาะอ่าหรือการ์ดเหตุการณ์เนี้ยเล่นแล้วทิ้งนะครับการ์ดอีเวนต์นี้จ่ายห้าเลยนะครับผมแล้วก็เลือกสถานที่ที่ติดกันนะครับสร้างความเสียหายสามหน่วยให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นอ่าพวกเราก็โดนด้วยนะนี่ระวังดีๆอันนี้แรงมากเอาไว้ปราบบอสปราบ monster ได้เวลา monster มารวมกันเยอะนะครับหรืออันนี้ครับใช้เสบียงเนี่ยได้รับทรัพยากรสามหน่วยอันนี้จ่ายศูนย์นะอ่านี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นการ์ดจากบนมือนะครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีการใช้ความสามารถ action บนการ์ดการ์ดบางใบมี action อย่างเช่นใบนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นรูปลูกศรชี้ไปด้านขวาเงี้ยถ้าเราใช้ความสามารถนี้ก็คือเสียหนึ่ง action ด้วยนะครับเล่นการ์ดหนึ่ง action ใช้นี้อีกหนึ่ง action อันนี้เขาบอกว่าเวลาลงมาเนี่ยครับจะได้เสบียงสามชิ้นก่อนมาวางไว้ที่การ์ดอ่ามันจะเหมือนเป็นไฟฉายที่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับแล้วก็เวลาใช้ action นี้ครับเอาอันนี้ออกหนึ่งอันนะครับอ่าแบตเตอรี่ค่อยหมดเนาะอ่าและเราสามารถที่จะ ทำให้หาเบาะแสได้ง่ายขึ้นนะลบค่าซ่อนเร้นอะไรว่าเดี๋ยวว่าอีกทีเวลาใช้ action หาเบาะแสนะครับ โอเค ต่อจากนั้นครับก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้คือสามารถเดินได้ครับเดินไปพื้นที่ติดกันนะครับเนี่ยเราก็เดินไปไปการ์ดข้างๆอ่าเกมนี้พื้นที่จะเป็นการ์ดครับอ่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องทำงานนะครับอ่าเราอยู่ที่ห้องทำงานเนาะซึ่งห้องทำงานเนี่ยเวลาเปิดการ์ดมานะอันนี้การ์ดที่เปิดอันนี้เปิดไว้แล้วนะครับให้ดูตรงนี้ครับอันนี้สองแล้วก็เป็นรูปหมวกหมายความว่าจะมีเบาะแสอยู่ในห้องนี้สองคูณจำนวน player ครับมีเรามีสามคนเนาะก็มีหกเบาะแสแล้วก็หกเบาะแสวางไว้เบาะแสคืออันนี้นี่ หนึ่งสองอันนี้เป็นสามเลยชึบ อ่าเรียบร้อยหกเบาะแสนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราหาเบาะแสได้ก็ให้เอาเบาะแสจากเนี้ยหยิบไปนะครับถ้าเบาะแสหมดแล้วก็ต้องไปหาที่อื่นเดี๋ยวว่ากันเรื่องการหาเบาะแสเนาะแต่สมมติว่าเมื่อกี้ผมใช้ action เดินเดินมาอย่างนี้ครับปุ๊บอ่าอันนี้มันยังปิดอยู่ไหมแล้วก็เปิด พังนะครับอ่าเกิดอะไรขึ้นก็ว่ากำแพงบ้านคุณเปรอะไปด้วยโคลนพื้นไม้หายไปเหลือไว้เพียงทางเดินที่เป็นพื้นดินเฮ้ยงงมากเลยนะครับอ่าแต่ตรงนี้ไม่มีเบาะแสอ่าก็ไม่ต้องวางแต่ถ้ามาเปิดมามีก็วางเหมือนไอ้การ์ดใบเมื่อกี้นะครับนี่คือการเดินนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมทำอะไรได้อีกนะครับเราสามารถที่จะสืบสวนในสถานที่ที่คุณอยู่ได้นะครับอ่าสมมติผมอยู่ตรงนี้แล้วผมอยากจะสืบสวนจะหาเบาะแสอย่างนี้ครับให้ดูความยากง่ายในการหาเบาะแสที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเรียกว่าค่าค่าค่าซ่อนเร้นนะครับค่าซ่อนเร้นสองหมายความว่าความยากมันสองแต่สมมติสถานที่นี้แล้วกันนะครับอาจจะ spoil นิดนึงนะโทษทีแต่พยายามไม่พูดว่ามันต่อยังไงแล้วกันนะครับอันนี้ค่าซ่อนเร้นสี่อันนี้คือยากมากเลยนะต้องใช้ค่าถึงสี่ถึงจะสามารถหาเบาะแสได้วิธีหาเบาะแสเรามาดูก่อนครับว่าเราเก่งเรื่องหาเบาะแสหรือเปล่านะครับให้ดูที่รูปหนังสือตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นเลขสามเออเราหาเบาะแสเก่งระดับหนึ่งนะสามนะครับก่อนที่จะหาเบาะแสเราสามารถ boost ค่าหนังสืออันนี้ได้ผมขอเรียกหนังสือแล้วกันง่ายดีนะครับโดยการทิ้งการ์ดที่มีสัญลักษณ์หนังสือตรงนี้ครับอ่าแต่ว่าผมไม่มีว่ะผมมีอันนี้ครับอันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคือแทนอะไรก็ได้ผมขอทิ้งอันนี้แล้วกันนะครับเพื่อ boost ค่าหนังสืออีกหนึ่งอันนะครับเพราะนั้นตอนนี้ค่าหนังสือจากสามกลายเป็นสี่แล้วเนาะแต่ว่าผมต้องให้ได้สองครับถึงจะสามารถหาเบาะแสได้เพราะว่าเวลา boost เสร็จปุ๊บทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราจั่วครับแทนที่จะทอยเต๋าเกมนี้จั่วเอานะครับจั่วมาดูว่าเราหาเบาะแสสำเร็จหรือเปล่านี่เป็นการ test เอาเขาเรียกอะไรแบบ stat test ในเกมนี้ จั่วมาปุ๊บอ้าวสีฟ้าอันนี้คือได้อันนี้คือได้ชัวร์นะครับอ่าเดี๋ยวจั่วเป็นตัวเลขให้ดีกว่า เดี๋ยวงง อ่าเมื่อกี้จั่วในหัวกะโหลกเฉยอ่ะนี่ตัวนี้อ่ะลบหนึ่งอ่ะสมมติจั่วมานี้ลบหนึ่งนะครับจั่วถุงมา ค่าหนังสือผมมีสี่นะลบหนึ่งเหลือสามครับอันนี้สองก็คือยังมากกว่านะครับมากกว่าหรือเท่ากับคือได้เพราะฉะนั้นผมได้เบาะแสหนึ่งอันก็มาเก็บไว้ที่เรานะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะที่ว่าทำไมเราถึงหาเบาะแสเพื่อให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปต่อนั่นเองครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เบาะแสถึงตามการ์ดใบนี้นะครับในด้านขวาตรงนี้นะครับนี่ สองตามจำนวน player อันนี้ผมเล่นสามคนก็ต้องมีหกเนาะถ้ามีเบาะแสครบหกจากทุกคนเนี่ยก็จ่ายจ่ายให้ครบครับพอจ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พลิกการการ์ดเนี่ยไปด้านหลังและอ่านเนื้อเรื่องต่อนะครับแล้วก็ใช้ใบต่อไปที่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับแล้วใบต่อไปเนี่ยก็จะบอกอยู่ว่าใช้เบาะแสเท่าไหร่ถึงจะเป็นใบสุดท้ายได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ ความสำคัญของการหาเบาะแสนะครับอ่าต่อไปสิ่งต่อไปที่มาทำได้นะครับก็คืออ่ามีกี่สืบสวนเนาะต่อไปก็เป็นสู้นะครับหรือเข้าปะทะศัตรูหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวอนาคตเราจะมีศัตรูด้วยนะครับเวลาเราปะกับศัตรูที่เข้าปะทะกับเราเกมนี้ศัตรูจะไม่ได้วางที่ map แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่าจังหวะที่ปะทะครับมันจะมาวางที่เราสมมติตัวนี้มาเราเจอตัวนี้เออนะครับเอามาวางไว้ข้างหน้าเลยติดการ์ดเราเลยให้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันไล่เราอยู่นะครับต่อให้เราจะเดินไปไหนมันก็จะติดกับเราจนกว่าเราจะหนีจากมันหรือโจมตีมันนะครับแต่ถ้าเราเดินเฉยๆเนี่ยมันไล่เราแน่นอนนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราหนีจากมันได้มันก็จะไปวางไว้ที่สถานที่แทนเหมือนมันอยู่ที่นั้นอ่ะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะวิ่งไล่ล่าคนที่อยู่ใกล้มันนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะปะทะได้ปะทะคือถ้าเราอยู่ที่เดียวกับมันเนี้ยครับผมขอใช้หนึ่ง action ดึงมันอะมาหาเราเลยทำให้พอถึงรอบศัตรูมันจะตีเราอ่ามันเอาไว้ช่วยเพื่อนได้ไงแทนที่จะให้เพื่อนมันวิ่งไปหาเพื่อนแล้วให้เราเดินไปหาแล้วก็ใช้หนึ่ง action ดึงมันมาเลยนะครับหรือดึงจากเพื่อนก็ได้ถ้าตัวนี้อยู่หน้าเพื่อนครับใช้หนึ่ง action ดึงมาเลยถ้าเราอยู่สถานที่เดียวกับเพื่อนนะอยู่ห้องเดียวกันนะครับอ่า ต่อไปก็คือเรื่องของการสู้นะครับหรือโจมตีนั่นเองเวลาโจมตีให้ดูกำปั้นครับอ่าสกิทก็นักโทษเก่านะต่อยเตะก็เก่งพอมามีสามนะครับกำปั้นแต่ตัวนี้ก็สู้เก่งครับโอ้โหน่ากลัวมากกำปั้นสามเช่นเดียวกันครับเราจะต้อง จั่วถุงนี่ครับเหมือนเดิมครับให้ได้สามหรือต่ำกว่าหรือมากกว่าโทษทีนะครับแต่ส่วนใหญ่เม็ดพวกนี้เป็นลบเกือบหมดนะลบหนึ่งลบสองลบหนึ่งจะเยอะศูนย์จะน้อยหน่อยแล้วก็มีบวกหนึ่งด้วยแต่มีแค่เม็ดเดียวคือยากมากนะครับแต่มันก็จะมี auto success ด้วยนะครับแล้วก็จะมีดาวด้วยโทษทีนี่ถ้าจั่วได้ดาวนะครับมันจะได้ผลตรงนี้ด้วยเหมือนเนี้ยถ้าจั่วได้ดาวจะได้บวกสองครับแล้วถ้าทดสอบสำเร็จจะได้ทรัพยากรสองหน่วยได้ด้วยอันนี้จะเป็นความสามารถพิเศษของตัวละครนะครับความสามารถพิเศษตัวละครจะมีสองอันอ่าอันบนก็จะเป็นเหมือน passive นะก็ลองอ่านดูอันล่างก็คือเกี่ยวกับถ้าจั่วได้ดาวจะเกิดอะไรขึ้นผมก่อนที่จะปะทะก่อนที่จะต่อยครับผมขอทิ้งการ์ดนี่ดีกว่า boost กำปั้นอีกสองอันนะครับการ์ดที่ชื่อว่าระเบิดพลังเออสู้มันนะครับทิ้งไปได้กำปั้นสองอันเพราะนั้นกำปั้นของสกิทตอนนี้มีห้าแล้วเดิมสามเนาะแต่ศัตรูเนี่ยสู้เก่งสามครับอ่ะผมจะจั่วให้ได้สามหรือมากกว่าครับปั้งลบสามโอ้โหห้าลบสามเหลือสองครับผมสู้แพ้มันนะ ถ้าสู้แพ้มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมันก็เสีย action ฟรีเนาะเราก็สามารถที่จะสู้มันได้อีกโอ้ซึ่งเมื่อกี้ผมอุตส่าห์เสียการ์ดปั๊มหมัดไปเลยอ่ะผมขอลองสู้อีกทีแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ กำปั้นผมเหลือแค่สามแล้วเพราะผมทิ้งนั้นไปแล้วเปิดมาปั้งลบหนึ่งครับก็แพ้อยู่ดีพอสามลบหนึ่งเหลือสองคือมันยากยากอยู่นะนี่ผมเจอตัวโหดด้วยนะครับ แต่ว่าในระหว่างเกมอ่ะเราก็มีแบบเล่นการ์ดเนาะอ่าใช้ action เล่นการ์ดเพื่อติดพวกอาวุธพวกอะไรเนี่ยติดมีดพกติดอะไรพวกนี้ครับบางทีมันก็จะทำให้เพิ่มกำปั้นด้วยหรือเพิ่ม damage ที่เราโจมตีสำเร็จ สมมุติถ้าเราโจมตีสำเร็จหลักเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้มีเลือดสามครับอ่าเราก็จะเอาวางไว้ที่หนึ่งปึ้งอ่าแต่ก็คือต้องโจมตีสำเร็จได้ถึงสามครั้งอ่ะยกเว้นจะมีอาวุธอะไรก็ตามที่มาช่วย boost ค่าโจมตีตรงนี้นะครับ สิ่งต่อไปที่สามารถทำได้ครับคือหลบหนีจากมันนะครับเพราะเกมนี้เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีศัตรู engage เราอยู่หรือปะทะเราอยู่เนี่ยนะครับถ้าเราทำ action อื่นนอกจากการโจมตีหรือหนีเนี่ยนะครับเราจะโดนมันตีฟรีเลย ซึ่งเวลาตัวนี้ตีครับจะลดเลือดหนึ่งและลดสมองหนึ่งสมองจะเป็นค่าจิตใจแบบว่าโอ้โหมันกลัวไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราสามารถตายได้สองแบบครับคือเป็นบ้าตายแล้วก็ตายแบบตายจริงๆ <laughs> นะครับอ่าอ่าถ้าเกิดว่าจู่ๆเนี่ยผมปะทะอยู่ผมไปใช้ action จั่วการ์ดเนี่ยอ่าผมก็โดนนะโดนโจมตีหนึ่งแล้วก็โดนสมองหนึ่งนะครับเพราะนั้น เวลามีศัตรูปะทะเราอยู่ตีหรือหนีจะดีที่สุดอ่าก่อนทำอย่างอื่นหนีดีกว่าครับสกิปหนีเก่งมากเขาเป็นโจรมาก่อนนะครับนี่รองเท้าความเร็วสี่เลยนะครับส่วนอันนี้ความเร็วสามนะครับผมก็แค่ต้อง test เนี่ยให้ความเร็วเท่าหรือมากกว่านะครับอ่าซึ่งผมไม่มีการ์ดอะไรทิ้งเพื่อเพิ่มความเร็วเลย แต่คนอื่นที่อยู่ในห้องเดียวกับเราสามารถทิ้งการ์ดเพื่อ boost นี้ช่วยเราได้นะครับเวลาเราจะ test อะไรก็ตามนะอ่าแบบมีเพื่อนมาช่วยอะไรเงี้ย อยู่เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันอุ่นใจนะครับอ่าผมจั่วแล้วกันหนีได้ไหมหนีได้ไหมบวกหนึ่งโอ้หนีได้นะครับพอหนีได้เกิดอะไรขึ้นครับไอตัวนี้มันก็จะหลุดอยู่ที่ห้องนะตอนตอนนี้สคิดอยู่ห้องนี้นะอันนี้ก็จะหลุดที่ห้องในสถานะ exhaust ก็คือตะแคงไว้นะครับสถานะแบบว่าหมดสภาพนะครับทำให้เหมือนมันจะหยุดเล่นตาหนึ่งอะแทนที่มันจะวิ่งแล้วตีเลยแต่มันมันงงอยู่มันโดนเรา diff หลบนะครับอ่ะพอหลุดแล้วปุ๊บผมก็ใช้ action เดินได้อะไรอย่างงี้เนาะอ่าโดยที่ไม่โดนมันตีนะครับอ่านี่คือ action ทั้งหมดที่เราสามารถทำได้ในตาหนึ่งตาหนึ่งมีสาม action นะครับก็เลือกทำเอาจะทำอันไหนก่อนหลังอะไรยังไงได้นะครับผมเมื่อเราทำเสร็จครับก็ให้เราพลิกการ์ดเราให้รู้ว่าเราเล่น action เสร็จแล้วแล้วก็ตาคนต่อไป โดยที่เกมนี้ไม่ได้เรียง turn order นะใครอยากเล่นก่อนเล่นหลังก็ได้เอาแบบพูดคุยกันเลยครับเพราะมันจะมีผลระดับหนึ่งเลยนะครับอ่ะเมื่อทุกคนทำ action เสร็จหมดแล้วครับมันก็จะ phase ต่อไปนะเป็น phase ช่วงศัตรูนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยศัตรูเดินหาคนที่ใกล้ที่สุดครับแต่ถ้า exhaust อยู่ไม่เดินหรือถ้ามีใครอยู่ที่เดียวกับมันมันก็จะไม่เดินครับมันก็จะไปปะทะกับคนในห้องนี้เลยนะครับเวลาปะทะเนี่ยก็เอามันไปวางไว้หน้าคนครับแล้วมันจะตีทันทีนะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้มัน exhaust อยู่ไงมันก็เลยไม่ตีนะครับอ่าเมื่อศัตรูทำเสร็จแล้วศัตรูทุกตัวทำนะโดยที่เลือกได้ว่าจะให้ตัวไหนทำก่อนทำหลังนะครับถ้าเกิดว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวอ่าต่อไปก็เป็นช่วงเต็มตัวครับก่อนอื่น reset action นะครับอ่าใบไหนที่เล่นไปแล้วก็พลิกมาก็พลิกให้ครบหมดเลยนะครับทั้งสามคนนะอ่าแล้วก็ตัวที่ตะแคงอยู่นี่ก็ตั้งมาพร้อมลุยแล้วนะครับแล้วก็พวกการ์ด item ต่างๆมันจะมีการ์ด item เอาไว้เวลาใช้ให้ตะแคงก็คือทำให้หมดสภาพเนี่ยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะตั้งขึ้นมาได้มันทำให้แบบว่ารอบหนึ่งใช้ได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ยเนาะอ่าแต่ถ้ามันไม่ได้บอกว่าต้องทำให้ item นั้นหมดสภาพก็ไม่ต้องตะแคงอย่าเผลอทิ้งนะคำว่าหมดสภาพเกมนี้หรือ exhaust เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องทิ้งหมายความว่าแค่ตะแคงไว้เฉยๆนะครับอ่าแล้วก็จะมี อ่านักสืบแล้วคนจั่วการ์ดหนึ่งใบและได้หนึ่ง resource อ่าแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผมแล้วก็ได้ resource หนึ่งชิ้นเอาไว้เผื่อเล่นการ์ดนะครับอ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นช่วง mythos นะครับอันนี้ผมละไว้นะเพราะมันข้ามในช่วงรอบแรกนะครับก็คือวางโทเค็นหายนะหนึ่งชิ้นโทเค็นหายนะเนี่ยก็คือไอ้โทเค็นเบาะแสเนี่ยแหละครับนี่นี่คือโทเค็นเบาะแสนะแต่พลิกด้านครับจะเป็นสีแดงเนาะและไปวางไว้ที่การ์ดแผ่นนี้ครับอ่าในการ์ดแผ่นนี้บอกว่าอะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่โทเค็นหายนะถึงตามตัวเลขนี้ให้พลิกการ์ดครับและอ่านเลยและเป็นเหตุการณ์ถัดไป อันนี้ก็โทเค็นหายนะถึงนี้พลิกการ์ดอ่านและเหตุการณ์ถัดไปนะครับอ่าเพราะนั้นเกมนี้มันต้องเล่นกับเวลาด้วยไม่ใช่เอาแต่ว่าเดินไปเดินมาสนุกๆนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบตัว time tracking อ่ะอ่าเพราะที่แบบเหตุการณ์จะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องที่เราเจอนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับอ่าเราก็จะเปิดการ์ดสถานการณ์นะครับมันก็จะมีกองสถานการณ์ที่เราเซตไว้แต่แรกแล้วสำหรับเนื้อเรื่องนี้อ่านี้คือกองนี้เนาะเปิดครับคนละใบนะครับอ่าผมเปิดใบนี้กันปั้งถ้าเปิดเจอปีศาจมันกระโดดใส่เราเลยเหมือนจู่ๆเราก็เจอปีศาจเนาะอ่ากระโดดใส่เราเลยก็คือปะทะกันเลยนะครับก็จะหนีหรือจะตีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เนี้ยทุกคนจู่คนละใบบางก็จะเป็นการ์ดเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยจู่ๆก็มีมือล้วงออกมาจากกำแพงมาคว้าเรานะครับอ่ามาดูที่เราจะหลบมันได้ไหมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับก็ลองอ่านดูเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเมื่อจั่วเสร็จแล้วครับอ่านักสืบแต่ละคนอ่าหมดแล้วก็เป็นช่วงสืบสวนต่อก็คือทุกคนเล่นคนละสาม action เล่นสาม action เสร็จศัตรูทำงานศัตรูทำงานเสร็จอ่ามันก็เตรียมพร้อมรอบต่อไปแล้วก็มีตอสอ่าก็วาง time tracking ตรงนี้นะครับแล้วก็จั่วการ์ดอีเวนต์แล้วก็เล่นเงี้ยวนไปเรื่อยครับจนกว่าเนื้อเรื่องจะบอกว่าเราชนะครับหรือจนกว่านักสืบจะตายกันหมดไม่ว่าจะเป็นบ้าตายหรือเลือดหมดตายนะครับนี่ก็คือ อาถรรพ์แห่งอาร์คัม เดอะการ์ดเกม ครับเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม อาถรรพ์แห่งอาร์เคมนะครับผมก็เป็นเกมล่าสุดที่ผม นานๆทีนะจะได้เบียวกับ ผู้เล่นอ่าเบียวกับน้องๆนะที่เล่นกับผมนะครับคือหามากแบบว่าเฮ้ยมาเดี๋ยวผมจะจัดการตรงนี้เองมาเอาหมา ขย้ำมันด้วยนะนะอ่าหรือแบบอ่ะผมขอโทรเรียกเพื่อนผมมาหน่อยนะเอาเฮ้ยประตูหายไปไหนเอออย่างนี้นะใครที่เล่นตอนแรกเคยเล่นตอนแรกแล้วในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ได้จะเข้าใจคำว่าประตูหายไปไหนดีนะครับก็คือ roleplay ไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็เจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยเวลาเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยคนนั้นคนที่เจอก็สามารถอ่านให้กันฟังได้นะเพื่อแบบว่าอิน immerse ไปกับบรรยากาศนะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างรอบตัวเป็นยังไงบ้างหรือแม้แต่เหตุการณ์มันผ่านไปพลิกการ์ดปกติผมแทบไม่ได้อ่านเลยครับในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเพราะว่ามันยาวแล้วก็แปลความหมายยากมากนะครับแต่นี้ลองอ่านด้วยความอินได้เลยปกติคือดูแค่แบบว่าเอ้ยมันมี stat อะไรมันไปเท่าไหร่แล้วมันบังคับให้ทำอะไรแต่แทบไม่อ่านเนื้อเรื่องเลยก็ ต้องบอกว่าเล่นแค่เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็สนุกแล้วครับอ่าเพราะระบบมันดีครับระบบต่อสู้ระบบ disengage ระบบในการแบบไปสำรวจจุดต่างๆหรือการแบ่งหน้าที่กันหรือการที่แบบเราสามารถ customize ตัวละครของเราได้อย่างแบบ เต็มที่ยิ่งถ้าคุณมีตัวเสริมนะอันนี้แค่กล่องหลักนะแต่คราวที่แค่กล่องหลักก็สนุกแล้วครับอ่าเพื่อเล่นกับระบบไงเล่นกับระบบกับกล่องหลักเนาะเพราะตัวเสริมมาเนี่ยเนี่ยการ์ดจากหลากหลายกล่องเนี่ยคุณเอามารวมกันได้ครับและสามารถทำให้ตัวละครคุณเนี่ยเก่งมาในทิศทางที่คุณต้องการได้นะครับคือเลือกตัวแล้วก็เซตการ์ดด้วยนะครับผม นี่คือจุดเด่นเกมนี้แล้วก็เป็นอีกจุดเด่น เพราะจุดเด่นนี้แหละครับ เลยทำให้อ่ามีแฟนคลับเหนียวแน่นมากกับเกมนี้นะแล้วก็โหแบบไม่คาดหวังเลยในงาน CMON ปีน่าจะปีล่าสุดหรือปีไหนจะไม่ได้แล้วที่แบบเปิดตัวเฮ้ยจะแปลเกมนี้ผมก็โหว้าวมากเพราะไม่คิดว่าจะมีคนแปลหนึ่งคือมันแปลยากครับตัวอักษรมันเยอะมากสองคือการ์ดอีกการ์ดที่แบบว่าโหเยอะแยะมากมายเนาะคือมันเรียกว่าใช้ effort ในการแปลเยอะมากเลยและอีกอย่างนึงคือเกมมันดูเฉพาะทางระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องคนที่ชอบ thematic เนาะถึงจะเล่นอะไรเงี้ยก็เรียกว่าใจป้ำมากๆกับ Tower Tactics แถมยังประกาศด้วยว่าจะมีภาษา อาไทยที่เป็นตัวเสริมเนี่ยออกมาด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าต่อให้คุณมีภาษาไทยเนี่ยแล้วเพื่อนคุณมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็เล่นด้วยกันได้นะหมายถึงว่าเพื่อนก็จัด deck มาจากบ้านเป็น deck ตัวละครเนี้ยที่กูชอบมากก็เผื่อเขาเป็นตัวละครจากตัวเสริมอะไรเงี้ยอยากจะมาช่วยเนื้อเรื่องนี้ก็ทำได้นะครับผมคือเล่นด้วยกันได้แบบจริงจังเลยเพราะว่า deck ใคร deck มันอยู่แล้วเกมนี้การ์ดไม่เอาไปผสมอยู่แล้วแต่ว่าการ์ดอีเวนต์เนี่ยก็ก็แล้วแต่ว่าเราเล่นเนื้อเรื่องไหนก็เป็นของเจ้าของเกมนั้นจั่วไปอะไรเงี้ยเออแต่ที่เห็นได้ชัดเลยแตกต่างชัดเจนกับ ที่ผมเคยเล่นมาคือความอินความ immersive ที่แบบได้รับเนี่ยมันเหนือกว่าเดิมเยอะมากครับยิ่งทำให้ผมรู้สึกว้าวกับเกมนี้มากขึ้นอีกกับผมที่แบบว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากมายขนาดนั้นเนาะเพราะนั้นครับเกมนี้ครับอาถรรพ์แห่ง Arkham The Card Game Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้